ทุกคนมีข่าวดีสำหรับคนไทยเที่ยวเมืองรอง 55 จังหวัดสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 15,000 บาทสำหรับการเดินทางตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 พฤศจิกายน 2567 นี้สำหรับเมืองรอง 55 จังหวัด ภาคเหนือ 16 จังหวัดประกอบด้วยเชียงราย พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ สุโขทัย ลำพูน อุตรดิตถ์ ลำปาง แม่ฮ่องสอน พิจิตร แพร่ น่าน กำแพงเพชร อุทัยธานี และพะเยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 18 จังหวัด มีอุดรธานี อุบลราชธานี หนองคาย เลย มุกดาหาร บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ศรีสะเกษ สุรินทร์ สกลนคร นครพนม ร้อยเอ็ด มหาสารคาม บึงกาฬ กาฬสินธุ์ ยโสธร หนองบัวลำภู อำนาจเจริญ ภาคตะวันออกอีก 5 จังหวัด ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ตราด จันทบุรี ภาคกลางมี 7 จังหวัดนะครับ ลพบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม ชัยนาท อ่างทอง สิงห์บุรี และภาคใต้ 9 จังหวัด นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สตูล ชุมพร ระนอง นราธิวาส ยะลา และก็ปัตตานี ซึ่งค่าใช้จ่ายที่นำมาหักลดหย่อนภาษีได้จะประกอบไปด้วยค่าบริการนำเที่ยว ค่าที่พักในโรงแรม ค่าที่พักโฮมสเตย์ไทย ค่าที่พักในสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม โดยหลักฐานที่ต้องใช้ประกอบไปด้วยใบกำกับภาษีแบบเดิม ใบรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ และใบรับอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพากร สุขทันทีที่เที่ยวไทยออกไปเที่ยวเมืองรองของเมืองไทยกันนะครับ